วันนี้จะมาทดสอบสวิตช์กุญแจ C95 6แก๊กกันครับ ผมใช้หม้อแปลงสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายไฟให้กับสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้จะเป็นชุดหลอดไฟเพื่อแสดงสถานะการทำงานนะครับ จะประกอบด้วย ไฟท้าย ไฟไดสตาร์ท ไฟ IG ไฟหรี่ ไฟหน้า ทีนี้ก็มาดูการทำงานนะครับ แก๊กแรกไฟไดสตาร์ทติด แก๊กที่ 2 คือ off แก๊กที่ 3 ไฟไดสตาร์ทติด ไฟ IG ติด แก๊กที่ 4 ไฟไดสตาร์ทติด ไฟ IG ติด ไฟหรี่ติด ไฟท้ายติด แก๊กที่ 5 ไฟ IG ติด ไฟหรี่ติด ไฟท้าย ไฟไดสตาร์ท ไฟหน้าติดนะครับ แก๊กที่ 6 คือแก๊กรถจอดนะครับ ไฟท้ายจะติดเพียงอย่างเดียวนะครับ 5 4 3 2 คือ off นะครับ วันนี้ก็จบวิธีการแสดงการทำงานก็เพียงเท่านี้ครับ